นะครับก็ผมก็จะมาสอนคอมโบตัวละครตัวใหม่นะครับเป็นตัวเก่านะชื่อ เออตอนนั้นกูพูดชื่อไปแล้วกูจำชื่อไม่ได้เออ คือกูอัดใหม่นะโปรแกรมอัดมันเป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้ ชื่อ Extra Killer เออ แล้วมาสอนคอมโบนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมเอาไปรีโมเดลมานะ เป็นตัวไอ เคนตะ ใช่ไอตัวเคนตะผมรีโมเดลใหม่ นะครับนี่ก็รีโมเดลเคนตะนะครับ โมเดลใหม่เคนตะเป็นไงใส่หน้ากากแบบ ดูแบบ <laughs> หน้ากากกันเก่าเหมือนสไปเดอร์แมนไงไม่รู้ อ่ะใครอยากให้แจกก็ เม้นมานะครับเดี๋ยวผมแจกเอง เขียนแล้วตอนนั้นบอกเลยแจกตัวละครไปละช่างแม่งแจกเหมือนเดิมเนี่ย โอเคก็ตามผลโหวตนะครับ อ่าซึ่งผมมีอะไรจะบอกนะว่าเอาจริงๆเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่ได้ลากเลยนะเนี่ย มันเป็นอย่างนี้อ่ะอยากวาดให้มันเป็นเงี้ยเท่ดีแล้วก็ ปึ๊บจึ๊บโอเคหลังจากนั้นก็ ใช่อันนี้ผมแคปภาพ แล้วก็จึ๊บแล้วก็ จึ๊บ จึ๊บปึ๊บจึ๊บเออ เออนี่ก็จึ๊บจึ๊บจึ๊บว้ายมันทำไมเป็นยังไง จึ๊บโอเคจึ๊บฟึบเชฟฟี่เจฟจึ๊บ กลับล่างมากลับมาฮะจึ๊บ แล้วก็ เอ้ยสัตว์ชี้หลักสิบแล้วนี่วะ อ่ะทุกคนไปสมัครทีหลังก็แล้วกันเน็ตอะ แล้วก็ จึ๊บแล้วก็ วัดเดยเอลแล้วก็ ขาสลับข้างกำลัง กำลังจะล้มไอ้เชี่ยนี่อือหือ หันหน้าแบบพระเอกแล้วก็ กลับล่างไปแล้วก็ ถอยหลังแบบนี้แบบพระเอกตึง ก็เป็นตัวที่เอาชนะไอ้ตัวเงาไผ่ได้ แต่บอกไปก่อนเลยว่า มันจะมีตัวหนึ่งที่มัน บอกไปก่อนเลยว่ากูจะเอาตัวละครตัวใหม่เข้ามาซึ่งเป็นคู่อริของไอ้นี่โดยเฉพาะ และสู้กับไอ้นี่เป็นคู่อริกันโดยเฉพาะ จริงๆตัวละครใหม่ที่กูสร้างมา ก็เป็นอย่างนี้แล้วก็จึ๊บแล้วชึบ ฟืบมาประมาณนี้แล้วก็ ไอ้นี่ก็ ขาเข้าไปแบบนี้ โอ้โห ก็เหมือนเดิม ทำไมท่ามันดูแปลกๆวะสัส จากเดิมเป็นยังไงใช่ไหม ก็จะ จึ๊บ จึ๊บอ่าอย่างงี้ เปลี่ยนใหม่ทันทีเลยเออเขาตึ้ง ตึ้งแล้ววะนี่ตึ้งแล้ววะ เก่งแล้ววะนี่กูเก่งแล้ววะ เออแล้วก็ จึ๊บกลับมาด้านเดิมแล้วทีนี้ก็จึ๊บกลับมาเหมือนเดิมจึ๊บแล้วทีนี้ก็จึ๊บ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  กูจำไม่ค่อยได้หรอกที่ยืนที่เดิมมันเป็นยังไง
อืมเร็วเร็วยังบ่มานั่ง บ่เย็นเด้
แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมัน ต้องมาเป็นแบบคล้ายๆตัวของ เอ อาร์ เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ก็ใช่ แรงบันดาลใจ แล้วก็จึ๊บ ทำไม่ค่อยเก่งหรอกไอ้เหี้ยแต่กูก็ยังอยากมาสอนมันอยู่ดิ คอมโบตัวละครกู ตัวละครกูก็ต้องสอนอยู่ ตัวละครถ้าเกิดเป็นตัวละครเขากูจะสอนทำไม อะไรนั่นก็ จึ๊บ จึ๊บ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 
อุ้ยพายุงวงช้าง
What the heck เหี้ยอะไรวะน่ะ ไม่มีเลยครับเมื่อกี้เคยดู เห็นข่าวเต็มๆเลยพายุเหี้ยอะไรไม่รู้กับทอร์นาโดเลยสัตว์ อ๋อโอเคไม่ใช่ทอร์นาโด จึ๊บ จึ๊บโอเคลงมาจึ๊บจึ๊บ ไอ้นี่ก็กลายเป็นแบบตัวตึงไงตัวตึงไงสัตว์ตัวตึง ตัวตึงไงเหี้ยหันหน้ามาด้านนี้ เพื่อดูความเรียบร้อย มันยังจะเอียงมาอีกเนาะ โอ้โห จึ๊บโอเคเตรียมตัวเตรียม เตรียมเตะเตรียมเตะเฮ้อเตรียมเตะ เตรียมเตะไว้เตรียมเตะ เตรียมถีบดีไปสนิท แล้วก็ ตูม ดีนะมึงไม่ถีบหน้าตัวเองอะไอ้สัส โอ้โห
อืม
ว้าว ว้าว จิบจับมาจิบแล้วก็ กลับมามันเหมือนนะ เอาไหนๆก็อย่างนี้แล้วหันหน้ามาเลยดีกว่าไหม ว่าหันหน้ามาเลยดีกว่าเอออย่างนี้เนี่ยเออ วิธีการหันหน้าแบบสมบูรณ์แบบ แล้วก็จุ๊บจับมือมาอย่างนี้จะไปไหนไม่ให้ไปสัตว์ จุ๊บไม่ให้ไปเฮียฉันไม่ให้แกไป เปงเลง เชอะ ฉันไม่ให้แกไปไหนฉันจะให้ แกอยู่ตรงไหน ปล่อยละไอสัตว์ปล่อยปล่อยละปล่อยเมื่อกี้นี่ ก็สับ ถีบไหมมันเท่ๆเฉยๆเนี่ยแล้วก็สับอยู่ดี แต่ยัง
ชีวิตคน
แต่มันก็ยังตายแล้วเนี่ย ยังไม่ตายหรอกเนี่ย
มันเย็นบ่นั่น
ที่มัน มันก็ไม่ตายหรอกเดี๋ยวเอาจะไอสัตว์เก่งไปไหนเนี่ยฮะ มันจะเก่งไปไหน เออไอเชี่ยนี่กู กลายเป็นตัวละครที่โหดที่สุดเฉยเลย ติดชอบ ซึ่งเป็นตัวธรรมดาเนี่ยโดนหลายคลิปแล้วนะ พวกตัวพิเศษที่สร้างมาเนี่ยไม่เคยโดนไม่เคย ไม่เคยโดนสติ๊กแมนพวกนี้แก้แค้นเลย แต่เงาไผ่อะ เฮ้ยดาดีๆแล้วก็ เงียบโอเค ก็ จึ๊บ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  จึ๊บโอเค จึ๊บจึ๊บโอเค แล้วก็จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค แล้วก็ จึ๊บจึ๊บโอเค จึ๊บ โอเคนี่โคตรตึงเลยเนี่ยโคตรเท่เนี่ย เนี่ย perfect ไอ้เหี้ยเท่ไปไหนเนี่ยอืมต้องแคปภาพไปทำปกซะแล้วแปะ โอเค ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ แล้วก็ตัดจบแบบ